คิดว่ารปภ.เราต้องยก ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะว่ารปภ.เราต้องมีความรับผิดชอบคนที่เป็นรปภ.เนี่ยเราควรจะให้สิทธิกับเขามากขึ้นเขา ต้องใช้ทักษะในการทำงานเราควรจะ มีกฎเกณฑ์ในการที่จะว่าคุณควรจะทำงานได้กี่ชั่วโมงซึ่งพอมันเกิน8ชั่วโมงไปรับ12ชั่วโมงผมคิดว่ามันก็ไม่ถูกละมันควรจะมี3กะใน24ชั่วโมงซึ่งถ้า8ชั่วโมงมันจบเลยจาก8ชั่วโมงเราต้อง คิดค่าล่วงเวลาในลักษณะนั้นถ้ามันมีกฎกระทรวงตรงนี้ออกมาพวกเราก็สามารถไปพูดกับใครก็ได้ถ้าผิดจากกฎกระทรวงเราสามารถร้องเรียนได้ฟ้องร้องได้
ในฐานะประธานกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ ประทับใจมากประทับใจท่านรัฐมนตรีมาก การที่ท่านนั่งอยู่ด้วยจนแล้วเสร็จรับฟังทุกเรื่องเนี่ย ผมประทับใจมากและดีใจมากนะครับ ที่ผู้ใช้แรงงานอย่างเราเนี่ยมีรัฐมนตรีแบบนี้ และผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถสอดประสานกันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานทุกสายอาชีพได้ ผมเชื่อในศักยภาพของท่านรัฐมนตรีครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ประเด็นของการ แก้กฎกระทรวงนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นกฎหมายแต่เป็นเรื่องของเพียงกฎกระทรวงทางกระทรวงเราสามารถดำเนินการได้เลยซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกรมสวัสดิ์ได้มีการเรียบเรียงเรียบร้อยนะครับเพื่อนำเสนอขึ้นให้ปลัดลงนามแล้วก็จะมาถึงที่ผมก็คาดว่าไม่ทันในวันที่4ที่จะมีการประชุมครม.สัญจรนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะนำเข้าในวันที่12ครม.เห็นชอบตัวผมเองก็คงมาลงนามและประกาศใช้ทันทีนั่นก็คือเป็นข้อดีว่าสำหรับพนักงานรปภ.นะครับซึ่งในอดีตอาจจะมีเรื่องของความไม่ชัดเจนแต่วันนี้ก็คงจะมีเมื่อมีกฎกระทรวงมาก็คงมีความชัดเจนในเรื่องของการทำงานค่าล่วงเวลาในสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านรักษาการอธิบดีกรมสวัสดิการก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆที่ทำงานในอาชีพรปภ.ถึง 400,000 คนโดยประมาณในอดีตเนี่ยพวกเราก็จะได้ยินแล้วได้ฟังอยู่บ่อยๆว่าทำงาน 12 ชั่วโมง โดยไม่ได้ค่าล่วงเวลากะต่อไปไม่เข้ามาเราก็ต้องเข้ากะควงอีกหนึ่งกะเป็น 24 ชั่วโมงซึ่งผมคิดว่ามันเกินศักยภาพของร่างกายของคนเราที่จะไปทำงานในลักษณะนั้นได้เพราะฉะนั้นทางกรมสวัสดิ์ก็ได้มีการออกเป็นกฎกระทรวงมาว่าใน1วันรปภ.สามารถทำงานได้8ชั่วโมง ถ้าหากว่าจะทำงานเกิน8ชั่วโมงทางนายจ้างต้องให้ค่าล่วงเวลาเหมือนกับอาชีพอื่นทั่วๆไปครับ